สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูแอป Stock Radar นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็ตามที่เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ข้อความมาถามผมนะครับ อยากจะให้เข้าไปรีวิวแอป Stock Radar นะ วันนี้ก็มีโอกาสมีเวลานะครับ ก็เลยเข้ามาดู มารีวิวให้ดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับแอป Stock Radar เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปใช้งานเท่าไหร่ ก็จะเข้าไปใช้งานในฟังก์ชันที่หลายๆแอปไม่มีให้ใช้งานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ คือสำหรับผมเนี่ยแอป Stock Radar เนี่ยถือว่าเป็นแอปที่น่าสนใจอีกแอปหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่น่าสนใจเนาะวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในส่วนที่ผมใช้งานแล้วก็ในส่วนอื่นๆที่ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าแอป Stock Radar เนี่ยมีส่วนไหนตรงไหนบ้าง แล้วก็มีส่วนตรงไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เราเข้ามาที่แอป Stock Radar กันเลยนะครับ พอเข้ามามันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าตาของแอป Stock Radar เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆเนาะ ก็ถือว่ามีฟังก์ชันที่ น่าสนใจนะครับ มีฟังก์ชันที่นำไปใช้ประโยชน์ได้หลายฟังก์ชันมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ เทรดกันมานานแล้วนะครับ ลงทุนกันมาค่อนข้างนานแล้ว ก็ถือว่า ก็มีฟังก์ชันหลายๆ ฟังก์ชันที่อำนวยความสะดวกกับพวกเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างอันนี้นะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของข่าวสารต่างๆนี่คือหน้าตาโดยภาพรวมนะครับ หน้าแรกของเขาเนาะ ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Top Gainer Top Loser นะครับ เข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วนะครับในเว็บไซต์ set.or.th หรือว่าในแอป Streaming ก็จะมีให้เราใช้งาน แต่ว่าในแอป Stock Radar นะครับเราสามารถที่จะดูย้อนหลังกลับไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปี แล้วก็ตั้งแต่หุ้น IPO เข้ามานะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ ซึ่งอย่างในแอป Streaming เนี่ยเขาจะให้เราดูแค่ 1 วันเท่านั้น พอวันใหม่มานะครับเขาก็จะมีการรีเซ็ตค่าใหม่หมดเลย ซึ่งถ้าเราอยากจะดูย้อนหลังเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการบันทึกเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ในสมุดในอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในแอป Stock Radar เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องบันทึกไว้เนาะเราก็สามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาเราเลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรดาร์นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการสแกนหุ้นนะครับ ในสไตล์ของ Stock Radar นะครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ในการสแกนนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่เขาล็อกเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าเขาล็อกเอาไว้ก็คือ ถ้าเราอยากจะใช้เต็มๆเนี่ยก็มันจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือสมัครรายเดือนหรือว่ารายปีเข้าไป เข้าใจว่ารายเดือนประมาณ 550 บาทนี่แหละนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าของบล.กรุงศรีก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆของแอป Stock Radar ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ อย่างฟังก์ชัน Radar อันนี้นั่นเองนะเราก็จะสามารถเข้ามาสแกนหาหุ้นไปลงทุนได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะไปลงทุนกับหุ้นตัวไหนนะก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นลูกค้าของบล.กรุงศรีหรือว่ายังไม่อยากจะเสียรายเดือนอะไรประมาณนี้นะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันที่เขามีให้ใช้ฟรีๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีฟังก์ชันที่เขาเปิดให้ใช้งานฟรีๆก็มีเยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้ ใครที่ชอบสาย Fundamental นะครับ สายพื้นฐานเราก็สามารถที่จะกดตรง Fundamental นะครับ เพื่อสแกนหาหุ้นเหล่านั้นก็ได้ หรือใครที่เป็นสาย Technical นะครับ เป็นสายกราฟเทคนิคเนี่ย เราก็กดตรง Technical นะครับ ตรงนี้มันก็จะเข้าไปในส่วนของฟังก์ชันที่สแกนหุ้น ในสายของกราฟเทคนิคออกมาให้เราดูนะครับ ก็คือถ้าหุ้นตัวไหนที่เข้าเงื่อนไขมันก็จะขึ้นมานั่นเอง แต่ตามที่ผมดูนะครับ ในส่วนของ เทคนิคเนี่ยอาจจะต้องเป็นพรีเมียมขึ้นมาก่อนนะครับ อาจจะต้องมีการจ่ายรายเดือน หรือว่าอาจจะต้องเป็นลูกค้าของบล.กรุงศรีนะ ถึงจะเข้ามาใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า สำหรับมือใหม่ที่ไม่ได้เติมเงินเข้ามาเพื่อที่จะสมัครรายเดือนของเขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะในส่วนของฟังก์ชันเรดาร์ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของ Calendar นั่นแหละ ก็คือเป็นปฏิทินนะครับของการเกิดการขึ้นเครื่องหมายต่างๆ ของหุ้นต่างๆนะครับ อย่างพวก XD เนาะ XD ก็จะเป็นการขึ้นเครื่องหมาย การจ่ายปันผลนั่นเองนะ ใครที่เข้าไปซื้อหุ้นวันที่เขาขึ้น XD เนี่ย เราก็จะไม่มีสิทธิ์ในการได้รับปันผลอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีปฏิทินให้เราดูเลยว่าวันนี้วันนี้นะครับหุ้นตัวนี้จะขึ้น XD จะขึ้น XW XA อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาอัปเดตตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนลงมาอีกข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Sector Overview นะครับ ตรงบริเวณนี้มันก็จะเป็นในส่วนของ อุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ก็คือเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มธุรกิจอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะเข้ามาเลื่อนดูได้นะครับ ว่าตอนนี้กลุ่มไหนเข้าไปถึงไหนกันแล้ว บวกไปกี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มไหนที่ยังไม่ไปอะไรอย่างนี้ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูในรายละเอียดได้นะครับ ซึ่งในแอปสตรีมมิ่งเนี่ยก็มีนะครับ เพียงแต่ว่าในแอปสตรีมมิ่งมันจะไม่มีรูปภาพประมาณนี้ให้เราดูเนาะ พอมันไม่มีรูปภาพเราอาจจะมองไม่เห็นภาพใช่ไหม แต่ว่าในแอป Stock Radar เนี่ยเขามีเป็นรูปภาพเป็นอะไรให้เราดูนะครับ พอเวลามันมีรูปภาพเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอินไปกับมันเนาะ มันทำให้เราแบบพอมองเห็นภาพนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูทุกๆกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นๆได้เลยนะครับ เข้าไปดูหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นๆก็ได้ เข้าไปดูข่าวสารที่เกี่ยวกับกลุ่มนั้นๆก็เข้าไปได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างอีกก็จะเป็นในส่วนของตลาดของต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดาวโจนส์ S&P หรือว่าจะเป็น NASDAQ นะครับ Nikkei อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาติดตามมาอัปเดตข้อมูลจากตรงนี้ได้เลย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าในแอปสตรีมมิ่งเนี่ยไม่มีให้เราใช้งานนะครับ ในโหมดตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้องไปดูจากแอปอื่น หรือว่าในแอปอันนี้นะครับ ในแอป Stock Radar ซึ่งอย่างที่บอกครับ เขามีรูปภาพมีอะไรให้ดูแบบน่าใช้งานมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมเข้ามาใช้บ่อยมากเลยนะครับ เข้ามาดูบ่อยมากๆเลย ก็คือฟังก์ชันสรุปการซื้อขายในแต่ละวัน ซึ่งอย่างในเว็บ set.or.th เนี่ยเขาก็จะมีการสรุปในแต่ละวัน แล้วก็สรุปในแต่ละเดือน แล้วก็ในแต่ละปีนะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เนี้ยถ้าเรามาดูในส่วนของแอป Stock Radar นะครับ เราสามารถที่จะย่อยลงไปดูได้ในส่วนของรายละเอียดได้เลย แล้วก็มันมีกราฟให้ดูด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยต่างชาติซื้อหรือขาย หรือว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยซื้อหรือขายอะไรอย่างนี้ คือจริงๆเรามองตัวเลขเนี่ยมันอาจจะมองไม่แบบ มันอาจจะยังไม่ค่อยแบบ มันอาจจะยังไม่ค่อย make sense ใช่ไหม แต่ถ้าเรามาดูตรงนี้มันมีกราฟให้เราดูด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเห็นว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ แนวโน้มต่อไปจะมีโอกาสเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เราสามารถที่จะย่อยลงไปดูได้ในรายละเอียดนะครับ อยากจะดูเป็นรายเดือน หรือว่าอยากจะดูจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ โดยกดไปที่แรงตรงนี้นะครับ พอกดไปที่แรงแล้วเราก็มากำหนดวันเดือนปีนะครับ ที่เราจะดูตรงบริเวณนี้ พอกดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะดีดเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เราดูได้เลย ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยผมเข้ามาใช้งานบ่อยที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราของแต่ละประเทศ เราก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น commodity ต่างๆนะครับ พวกราคาทองคำราคาน้ำมัน ราคาบิตคอยอะไรอย่างนี้ เราก็มาดูตรงบริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในแอปอื่นๆเนี่ยบางทีเวลาเราอยากจะไปดู commodity ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องไปดูในแอปอื่นๆแทนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาใช้ของแอป Stock Radar ก็คือเราสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลย ข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะของเฟดของธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูอัปเดตตรงบริเวณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งถือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางแอปเนี่ยไม่มีตรงบริเวณนี้ให้เราดูนะ ก็คือเราเข้ามาในแอป Stock Radar เนี่ยเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับ ในบริเวณนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราเลื่อนลงมาจนสุดเลยนะเราก็จะเห็นฟังก์ชัน Stock Radar New ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันของข่าวสารต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นนะครับ ก็จะเป็นข่าวสารของหุ้นของอะไรประมาณนี้ ซึ่งคือเอาจริงๆอ่ะผมอยากให้มันไปอยู่ข้างบนนะ ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าก็ถือว่าก็ไม่เป็นไรครับ อยู่ข้างล่างก็ได้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างก็ได้ ก็ดีครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือฟังก์ชัน Top Shareholder ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับวิธีการเข้าไปนะครับก็คือให้กดตรง 3 ขีดด้านบนซ้ายนะครับพอกดเข้ามาแล้วให้เราเลือกไปที่ Top Shareholder มันก็จะเข้ามาที่หน้าต่างตามภาพนี้เลยนะครับพอเข้ามาเราก็จะเห็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ต่างๆนะว่าเขามีการซื้อการขายยังไงนะครับ อันแรกก็จะเป็นในส่วนของ ranking ก็คือเป็นการจัดอันดับนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนเข้ามาดูเลื่อนดูได้เนาะ ทีนี้ถัดมาตรงนี้นะครับ ตรงที่เขาเขียนว่า activity นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่ รายใหญ่มีการซื้อหุ้นตัวไหนเข้าไปบ้างนะครับ ซื้ออะไรใครซื้ออะไรใครขายอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้ มันก็จะสามารถดูย้อนหลังกลับไปได้ประมาณ 1 เดือนนะเขาเขียนไว้ 1 เดือน สำหรับเงื่อนไขที่จะทำให้รายชื่อขึ้นมาตรงบริเวณนี้นะครับ เข้าใจว่ามันจะเกี่ยวกับปริมาณการซื้อขายในแต่ละวันที่เกิดขึ้นนะ มันจะต้องเข้าเงื่อนไขอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งก็ลองไปหาข้อมูลอีกทีละกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราเลื่อนลงมาซ้ายสุดตรงนี้นะครับ ก็คือตรง following เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสมมุติว่าเราสนใจบุคคลคนนี้นะครับ เราอยากจะเข้าไปติดตามเขาเราก็สามารถที่จะกดติดตามเขาไว้ได้พอเรากดติดตามนะครับ บุคคลเหล่านั้นนะครับ ชื่อบุคคลเหล่านั้นก็จะมาอยู่ตรง following ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราอยากจะเข้าไปดูเขาโดยเฉพาะ เราก็กดไปตรงนี้ได้เลยนะ กดมาตรง following แล้วก็กดไปที่รายชื่อบุคคลที่เราอยากจะเข้าไปดูนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ผมเข้าใจว่าผมไม่ค่อย คือมันไม่มีในแอปอื่นนะครับ ก็คือเราต้องมาดูในแอปนี้ หรือว่ามีหรือเปล่านะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผม ลองใช้แอปต่างๆนะครับ ผมก็คิดว่าแอปนี้ค่อนข้างที่จะ ดีในเรื่องตรงนี้นะครับ ผมถือว่าผมชอบนะ ผมชอบในเรื่องของดีไซน์ของตัวแอปนะครับ มันน่าใช้งานนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าแอป Stock Radar ก็เป็นแอปที่ดีอีกแอปหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้งานมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของบล.กรุงศรีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเทรดเข้ามาซื้อขายในแอป Stock Radar ได้เลยนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของ AIS นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครรายเดือนของแอป Stock Radar ได้ในราคาพิเศษนะครับ ราคา 299 บาทต่อเดือนนะครับเนี่ยตามที่ผมอ่านข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะว่ารายเดือนของแอป Stock Radar นะครับ จะอยู่ที่ 14.99 เหรียญ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 กว่าบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นลูกค้าของ AIS ก็จะได้รายเดือนที่ลดลง หรือว่าใครที่เป็นลูกค้าของบล.กรุงศรีก็จะได้ใช้งานได้ฟรีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกๆฟังก์ชันนะครับ โดยรวมนะครับของแอป Stock Radar ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ละกันนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าคลิปนี้นะครับผมไม่ได้รับเงินค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะ ก็เป็นคลิปที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็ผมก็ใช้งานอยู่แล้วก็เลยเอามาเล่าเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ในมุมมองที่ผมใช้นะ อย่างผมเองเนี่ยของแอป Stock Radar นะครับ ผมจะใช้งานอยู่ประมาณ 2 ฟังก์ชัน ก็คือฟังก์ชันสรุปการซื้อขายในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชัน Top Shareholder เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือก็คืออาจจะเข้ามาดูบ้าง อาจจะไม่ได้เข้ามาดูบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ใครอยากจะลองเอาไปใช้งานก็ลองไปดาวน์โหลดดูละกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมาแชร์มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นฟังก์ชันที่น่าใช้ที่แบบสามารถเอาไปพลิกแพลงได้มากกว่าผมอีกอะไรอย่างนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ข้างล่างคลิปนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ